โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาทำการสู้กับเจ้าตัวของโอซิรัมกันครับวันนี้ ซึ่งบอกก่อนเลยครับว่าลืมบอกว่ายินดีต้อนรับ <laughs> เอาใหม่ ยินดีต้อนรับสู่เกม Terraria กันอีกครั้งหนึ่งนะผมกับซีรีส์ Terraria Brutal Mode NP EP ที่ นี่เกม Terraria นะครับผมกับซีรีส์ Terraria Brutal Mode NEP ที่ 35 ครับผม ผมจะตัดทิ้งช่วงสวัสดีอย่างเดียวก่อน เดี๋ยวช่วงอำลาผมคิดก่อนว่าควรจะทำไงต่อแล้วกันนะครับผมจะตัดเพื่อให้คลิปมันกระชับขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นคือเรียกว่าอะไรดีวะคือผมเริ่มเขาหลังจากที่ผมได้1,000 sub มาเดี๋ยวผมก็ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ทำให้ผมมาถึง 1,000 sub กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่เขียนโพสต์ไปในชุมชนแล้วนะฮะก็จะพยายามปรับพัฒนาให้ช่องนั้นดีขึ้นเรื่อยๆครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมจะได้รับตังค์เรียบร้อยแล้วก็คือ เป็น partner เรียบร้อยก็คือมีสิทธิ์ได้ตังค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นก็จะพยายามทำคลิปให้มันดีขึ้นเพราะว่ามันส่งผลต่อตังค์ผมนะครับผมที่ผมจะได้รับนะครับเพราะฉะนั้นก็ จะทำคลิปให้ดีสุดเพราะว่าตังค์ด้วยแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดพูดแบบดีๆครับก็จะเพื่อให้คุณผู้ชมได้รับชมสิ่งที่สนุกมากขึ้นแต่ถ้าตัดกลับมาอีกความคิดหนึ่งก็คืออยากได้ตังค์ครับ <laughs> นั่นแหละฮะโอเคกลับเข้าเรื่องครับผมก็คือเดี๋ยว episode นี้เราจะทำการสู้กับตัวของโอซิรัมนะครับผมหลังจากที่พูดผิดกันประมาณ 2-3 ตอนแล้วครับ โอซิรัมเนี่ยโอซิรัมที่มาจริงๆของตัวบอสตัวเนี้ยเกิดจากว่าเป็น mod ของ ผมขอยืนกันเลยนะเพราะว่าไอ้นี่ละขี้เกียจขยับแล้วมันไอ้นี่นะ ก็คือเช็คก่อนก็คือในส่วนตัวของบอสโอซิรัมเนี่ย ผมต้องย้ำมันอ่านโอซิรัมนะ OCRAM ตามที่ผมได้อ่าน Google Translate มาแล้วนะครับก็เป็น mod ถ้าใน Brutal Mod เนี่ยก็คือมันจะอยู่ใน mod ของ Consolovania นะครับ <coughs> ซึ่ง mod Consolovania ก็คือเป็นการยัดเอาทุกอย่างที่เคยอยู่ใน mod ของคอนโซลมาก่อนเนี่ยเอาอยู่ใน PS3 PS4 ที่เป็นของ Terraria มายัดใน PC อีกทีหนึ่งเป็น mod เสริมนะครับแล้วมันก็มีบอสตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโอซิรัมนะฮะซึ่งโอซิรัมเนี่ยเอาจริงตามประวัติความเป็นมาของเขาเลยเนี่ยก็คือมันเป็นบอสเก่าของ Terraria นะครับแล้วก็เอามา port ให้สำหรับตัวของคอนโซล 3DS แล้วก็ mobile ในยุคหลังๆนะครับแต่ว่าก็หลังจากนั้นก็ตัดออกไปเพื่อให้เป็นการเขาเรียกว่าเมื่อก่อนเขาจะให้ Ocram เนี่ยเป็น Exclusive ถ้าผมเข้าใจผิดนะคือเขาคงเป็น Exclusive และเป็น Final Boss ของสำหรับตอนนั้นนะฮะแต่หลังจากนั้นผู้พัฒนาก็ได้ตัดตัวของโอซิรัมทิ้งไปนะครับแล้วก็เลย ก็ได้เปลี่ยนมาเป็นจบสุดท้ายเป็น Moon Lord ที่เราได้เห็นกันจนถึงจบจนปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็โอซิรัมเนี่ย มันจะ drop soul พิเศษอันหนึ่งครับเดี๋ยวขอพูดก่อนเลยแล้วกันนะฮะจะได้ทีเดียวเลยเรียกว่าทีเดียวเลย ที่ผมเข้าใจว่า อ้าว ไม่มีเหรอ ชิบหายละกูไม่ได้ผิดหมดเนี่ยไม่ใช่อ้าวชิบหายละ <laughs> เหี้ยแหละนี่ไง Soul Blight ครับผม Soul Blight ไม่ใช่ Bright ไม่ใช่ไบสว่าง Blight ด้วยนะฮะ Blight นะคอนโซลาเนียอ่ะไอ้เหี้ยกูอ่านผิดขออภัยนะฮะคอนโซลาเนียอ่ะ กูไปอ่านเป็นคอนโซโลเนียทำไมวะคอนโซลาเนียนะครับผมโอเคอ่านชื่อผิดมาเป็น 2-3 ตอนก็ขออภัยละกันนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะมาทำวันนี้ก็คือเดี๋ยวเราทำ Soul of Destroyer กันนะครับผมเพราะว่าของครบแล้วแต่ยังไม่ได้ craft นะฮะมาผมถ้าเกิดผมพูดอะไรถ้าผมพูดเกี่ยวกับโอซิดัมไม่ครบหรือว่าขาดตกบกพร่องอะไรขออภัยด้วยกันนะครับผมเพื่อเป็นข้อมูลให้กับเป็น fact ให้กับคนดูทุกคนนะฮะ Destroyer ขาดอะไรตอนนี้ขาด Mini Shark โอเคเดี๋ยวไปเอามาให้ mini shark จาก Arms Dealer นะฮะ mini shark นะฮะ ได้แล้วฮะ Soul Destroyer นะครับผม เรียบร้อยฮะ ซึ่งใช้งานไงผมขอเช็คก่อน น่าจะเหมือนเดิมแหละเหมือนเดิมแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องออกเข้าใหม่ก่อนเพราะว่ากระสุนน่าจะยิงไม่ออกนะฮะโอเคว่าแล้วเดี๋ยวออกเข้าใหม่ก่อนอ่ะ Forge Legion มาจากไหนวะเราไป cancel event ใช่ไหม Forge Legion มาบ่อยจังวะ ได้ยังยิงได้นะผมต้องยิงได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมคุณถึงยิงบ่ได้ อ่ะ เอาแล้ว เดี๋ยวนะเหมือนจะเป็นเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมอ่ะออกเข้าใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์คนจะยิงได้แล้วมั้งแล้ว Forge Legion มึงก็มาอีกแล้วเนี่ย ออกทุกรอบมึงก็มาทุกรอบ เแสดงว่าอาจจะต้องไอ้นี่ผมว่าเดี๋ยวต้องใช้กับกระสุนของเวอร์ชัน3หรือเปล่าเช็คก่อนนะ นี่ไงเนี่ยต้องเป็นแค่3อันนี้เท่านั้นครับก็คือเป็นตัวของ Necrotic Shot Spirit Shot แล้วก็ Volt Shot ซึ่ง กระสุนแต่ละเนี่ยก็ทำจากไอ้ Fragment Soul Fragment ที่เราเก็บมาตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยครับผมคือช่วงต้นเกมที่มันจะ drop เยอะๆเนี่ยก็มันจะ drop นี้โอเคได้ใช้ประโยชน์ละ craft มันให้หมดแล้วก็ยัดเข้าไปโอเคแล้วก็ทีนี้ ไม่แน่ใจว่าอันไหนดีวะผมขอลองใช้ Void Shot ก่อนแล้วกันนะโอเค ลองดูนะฮะ อ่ะ ผมกดแล้วนะทำไมมันไม่ติดวะ เช็คก่อน อาจจะ bug หรือเปล่าวะน่าจะ bug แหละผมเดานะน่าจะ bug แหละแล้วกูต้องไปกด Forge Regen ทุกรอบเลยเนี่ย ออกมาแล้วโอเค อ๋อต้องใส่นี่ด้วยโอเคขออภัยครับต้องใส่ในนี้ด้วย โอ้ อุ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะผมว่าโอเคเลยอ่ะไหนๆมีตัวรองแล้ว อู้ เฮ้ยเจ๋งเว้ยเจ๋งเว้ย ไหนเราลอง กระสุนตามติดเหรอน่าจะเป็นกระสุนตามติดปะถ้าอย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะเป็นกระสุนตามติดแล้วโอเคมีประโยชน์แน่นอนเดี๋ยวได้ใช้ ได้ใช้กันในช่วงหลังจากนี้แน่ๆแล้วโอเคเพราะอาวุธมันได้เทพใช้ได้เลยนะฮะ โอเค จบส่วนของ Soul Destroyer ไปเดี๋ยวเรากลับมาส่วนของ Osirium นะครับผมเป็นที่เราทำสิ่งที่เราทำในคลิปนี้หลักๆ ก็คือตัวของสู้กับตัวของ Osirium เพราะว่าตามรายชื่อบอสล็อกกันเนี่ย ถ้างั้น ผมอยากจะทำบอสหนึ่งตัว1 episode บอสหนึ่งตัว episode ตอนนี้ก็จะเป็นตอนของ Osirium ก่อนนะครับ แล้วค่อยไป Pumpkin Moon Event แล้วก็บอสมูนบอสมูนอีเวนต์ซึ่งเป็นอันนี้แล้วก็ค่อยไป golem ต่อนะครับ เพราะว่าก็จะได้ไล่ระดับชื่อไปเลยน่าจะดีกว่า เพราะว่าอาวุธเราก็เทพนะครับ แล้วก็ตอนหลังจากนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะพยายามทำยังไงได้ให้ผมเจอไอตัวของ m e s o r e m Crab นะฮะเพราะว่าเท่าที่หาแล้วตอนนี้ยังหาไม่เจอจริงๆครับในตอนสู้บอสนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า map โลกผม bug หรือว่าอะไรก็ถ้าเกิดจบไปแล้วไม่มี m e s o r e m Crab เนี่ยก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะไป แบบทางด้านขวาของเรานะครับผมแล้วเราจะไป summon ของตัวของโอชิรัมกันนะครับ แต่ ยังไม่ได้พูดเลยว่า summon ยังไงนะครับโอชิรัมเนี่ย ต้อง craft suspicious looking screw ก่อนนะครับผมซึ่งวิธี craft ก็จะใช้ adamantite หรือ titanium bar 5 อันนะครับผมใช้ hellstone bar 5 อันนะฮะใช้ bone 10 อันนะครับ ใช้ Soul of Light Fire 5 ไม้5 sight 5แล้วก็หมดละ โอเค ก็ง่ายอยู่นะ แต่ว่าต้อง craft ด้วย Demon Altar นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการนี่โอเคadamantite ไม่พอ <laughs> เอออ่ะ craft adamantite ก่อนโอ้ยังมีเหลือเยอะอยู่นะเนี่ยโชคดีไปโอเค adamantite อะไรต่อเอ่ย กระดูก hellstone โอเค hellstone นะโอเค ยังมีเหลืออยู่มีเหลืออยู่ไม่เป็นไร แล้วก็ soul ทั้ง3ประเภทนะฮะ3ประเภทโอเคหิวอีกแล้วหิวบ่อยจังอ่ะหิวไปไหนเนี่ย แล้วก็ผมในตอนนี้ผมก็ขอแจ้งชีวิตผมนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ก็เหมือนกับทุกๆคนที่เป็น เข้ามหาลัยผมเป็นช่วง phase เข้ามหาลัยนะครับเพราะฉะนั้นก็ที่หายไปไม่หายไปสิเรียกว่าผมไม่ได้ทำคลิปบ้าง หรือว่าทำคลิปไม่ได้ดีเท่าที่ควรบ้างก็เกิดจากเดี๋ยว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 พูดปุ๊บแม่งขัดความคิดปั๊บเลยตอนนี้แป๊บนึงนะต้องนี่ก่อนต้องมาไป ต้องไป craft ไป craft Demon ที่ Demon Altar ก่อนเลยก็คือติดเรื่องอ่ะกลับมาเลยนะคือติดเรื่องมหาลัยเนี่ยแหละครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปกันแบบคุณภาพคุณภาพดีเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยครับกับ ผมก็เลยไม่ได้ทำทั้งตัวของซีรีส์โปรเจกต์ที่ 150 วันที่จะทำต่อด้วย แล้วก็ตัวของ ไอเชียลืมซื้อโซ่ <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำตัวของซีรีส์ Terraria Brutal Mode ต่อเลย เพราะว่ามันใช้เวลาพอสมควรในการตัดต่อนะครับแล้วก็เลยมันเลยไม่มีเวลาโฟกัสกับการที่ผมจะเข้าสอบมหาลัยด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้น ก็คือจบเคลียร์เรื่องมหาลัยจบแล้วก็สบายใจนะครับ แล้วก็มาเรามากลับมาเล่นเกมให้คนดูดูกันต่อนะครับโอเค มา ซื้อโซนซื้อโซนไม่ได้คุยไปด้วยเล่นไปด้วยนานนะ ก็มึนตึ๊บเลยครับตอนนี้แม่งเมาเมาทุกช็อตแต่จริงมันมีอ๋อไม่ใช่โซไบโซไฟโทษที สัก2ตัวแล้วกันเพราะว่าผมเผื่อผมตายรอบหนึ่งนะฮะ ไอ้เกิน ขายทิ้งไป ไม่เป็นไรครับเงินเรามีเงิน เราใช้เงินแก้ปัญหาตั้งแต่ประมาณ 3 4 5 ตอนที่แล้วก็สบายใจนะฮะแล้วจริงผมมีเรื่องที่เรียกว่า ใช้คำว่าซวยโคตรๆเลยก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมอยากจะหา episode ที่แยกแบบแยกไปเลยอ่ะครับผมอยากหา episode ที่ผมจะแยกทำซีรีส์เล่าเรื่องผมเลยก็ได้นะเพราะว่ามันสุดจริงๆแล้วผมอยากให้เป็นประสบการณ์ในการสอบเข้ามหาลัยกันกับทุกคนด้วยนะฮะเพราะว่าผมพูดตรงๆมันไม่มีอะไรเหี้ยไปกว่านี้แล้ว ชีวิตผมไม่มีอะไรหนักไปกว่านี้แล้วนะฮะก็อยากเล่ามากแต่ว่าขอไว้ก่อนแล้วกันคิดว่าเดี๋ยวจะหาช่วงจังหวะดีๆมาพูดถึงเรื่องนี้ทีหลังแล้วกันนะครับก็ขออนุญาตอุบไว้ก่อนไม่เล่าก่อนนะครับเพราะว่า เอาไปว่ายังไม่พูดก่อนแล้วกันผมเดี๋ยวค่อยหาเวลามาทำคลิปพูดกันยาวๆเลยครับจริงๆผมมองว่าโอชิรัมเนี่ยมันน่าจะยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะความรู้สึกผมนะความรู้สึกผมแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างที่ผมพูดไหมนะครับอันนี้ก็ขอแค่สู้ทีเดียวชนะก็พอแล้วพอใจแล้วนะฮะว่าเดี๋ยวเราจะซื้อของจากไอตัว mod ต่างๆได้แล้วนะแล้วกูจะขึ้นรถทำส้นอะไรเนี่ยกูก็มียา โอ้ย เกาหัวยิกๆเลย พูดไปด้วยลืมไปด้วยขออภัยแล้วกันนะฮะ โอเคตุบุ๋ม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  โอเคกึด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  โอเคทำแพลตฟอร์มต่อนะฮะว่าเราจะทำลานประลองแม่งข้างบนเลย ไม่ต่อกันเหรอมีไม่ต่อกันด้วยโอ้โหแยมสารนัง ตอนนี้ ผมกลัวใน best case scenario ก็คือกูสามารถฆ่ามันได้ภายในประมาณ one shot นะครับแล้วคลิปจะไม่มีคอนเทนต์หาอะไรเลยนะ ดิ่งๆไว้หน่อยทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรให้มันเด่นสง่าผ่าเผยไว้นะฮะ โอเคสุดละ เดี๋ยวพักทอดกัน แล้วก็ขออนุญาตพูดล่วงหน้านะครับผมว่าถ้าเกิดใครถามอยากให้ผมทำซีรีส์ Terraria Calamity Mod เนี่ยผมจะขอผ่านนะครับผมเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่ามันเอาความรู้สึกความเห็นส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรที่มันยาก คือจะใช้ยากก็ไม่ได้คือหมายถึงว่ามันเริ่มเยอะเกินไปแล้วอะความรู้สึกผมนะมันเริ่มเยอะเกินไปจริงๆแล้วอะผมก็ตามอยู่นะแต่ผมไม่ได้รู้ไอ้ Calamity Mod เยอะเท่าไหร่นะฮะก็ซีรีส์ต่อไปที่ทำเป็น Terraria Mod เนี่ยผมอาจจะเป็น Thorium หรือว่าเป็นมันจะมี mod หนึ่งที่ผมเห็นว่ามันรื้อโครงสร้างบอสใหม่เลยก็อาจจะสนใจเดี๋ยว อาจจะไปสู้กับตัว mod นั้นมากกว่านะฮะเดี๋ยวผมจะใช้นี่สู้เลยกันโซเดสเยอร์ไหนๆก็ได้มาแล้วนะฮะ summon ได้ใช่ไหมเราจะดูกันว่ามันจะสู้กันยังไงนะฮะ อ่ะ ต้องกลางคืนไหม น่าจะต้อง summon ตอนกลางคืนถ้างั้นเดี๋ยวรอตอนกลางคืนแล้วกันฮะ ขออนุญาตบ่นต่อแล้วกันนะครับก็คืออีกอย่างอ่ะผมรู้สึกว่าช่องตัวเองมันกำลังอยู่ในช่วงกำลังจะเริ่มเละเทะขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า เห็นจาก คือผมเห็นจากการที่ผมกดไปที่ส่วนของวิดีโอตัวเองอ่ะรู้สึกมันจาก Terraria ใช่ไหม Terraria ตอนแรกอ่ะช่วงหนึ่งผมจะ Terraria รัวๆเลย Terraria รัวๆใช่ไหมพอช่วงเนี่ยช่วงปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มแม่งเริ่มปนมามีทั้ง Forager บ้างแม่งมี Minecraft บ้างแม่ง Terraria ก็ผสมประมาณ 2-3 ตอนเองนะครับก็ไม่เห็นรู้สึกว่าแม่งเริ่มเละแล้วก็เลย ตอนนี้ก็เลยปิดโปรเจกต์ของตัวของ Minecraft ไปก่อนก็เลยเบรกก่อนผมกะว่า อยากให้ตอนนี้ Terraria มาเป็น main หลักเป็น main จานหลักให้คนผู้ชมก่อนแล้วค่อยหาเกมสักเกมหนึ่งมาแทรกแต่ด้วยเหตุผลที่ผมทำงานเพราะว่าผมอยากให้ผมอะไม่ได้ถูกเรียกชื่อด้วย Terraria 100% อะ ไม่ถูกเรียกว่าเป็นคนที่เล่นแต่เกม Terraria 100% อยากให้เห็นว่าผมเป็นคนที่ cast เกมอื่นก็ได้ไม่ใช่ว่าผม cast แต่เกม Terraria อย่างเดียวนะก็ผมไม่รู้กันว่าผมจะคิดถูกไหมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเป็นการตัดสินใจของผมเองซึ่งถ้าใครคิดว่าการตัดสินใจผมดียังไงก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยแล้วกันครับผมก็ไม่แน่ใจว่าการตัดสินใจของตัวเองตอนนี้ถูกแม่งถูก 100% หรือเปล่าเนี่ยแต่ไงก็ตอนนี้ก็จะเหลือเท่าที่จำได้ตอนนี้ก็เหลือ2โปรเจกต์ว่าเป็น ของ Terraria Brutal Mode กับตัวของ Forager ที่ยังถูกค้างเอาไว้อยู่นะ เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันไหนๆก็แล้วเราทำบทมานานแล้วนะฮะ ปักก่อนเพราะมันจะไม่เห็นหาเลยนะตอนนี้ มา เดี๋ยวมาละโอ้เสียงเจ๋งว่ะ โอ้ ผมตีใช่ไหม เดี๋ยวผมใช้แค่ปืนนี่นะตอนนี้ เลเซอร์ ใช่ไหม โอ้เดี๋ยวไปละ ก็สนุกอยู่นะสนุกอยู่ไม่ใช่ขี้ๆนะครับผม มีแดดด้วยโอเค นี่เลือดเหลือ 30,000 เร็วจังวะ โอ้โดดโอ้โหอ๋อ คิดถึงนี่วะ ดาวไปไหนดาวไปไหน ยังไม่ได้เก็บดาวมาไม่เป็นไร โอ้ shit ดาวอยู่ไหนดาวอยู่ไหนต้องการดาวด่วนๆ ต้องรีบจบละ ไม่งั้นผมตายนะฮะ ก็ไม่ใช่ง่ายนะตัวเนี้ย โอ้ ชนะได้ไงวะ ชนะได้ไงอีกแล้ว เลือดกูเหลือ180 180เลยนะเลือดกูเหลือแค่180กูอีกรอดได้ยังไงโอเคผมขออภัยเรื่องกันผมอาจจะไม่ได้เหมือนมารีวิวบอสตัวนี้เฉยไม่ได้เล่นแบบไม่ได้เล่นสู้แบบให้มันสูสีนะครับก็คือ เหมือนมาตบเก็บอะเหมือนมาตบเก็บบอสอะไอ้เหี้ยเหมือนตบเก็บบอสในตัวนี้เฉยครับก็เลยไม่ได้อินกับตัวละครมาตัวบอสมากเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยกันนะฮะอ๋อนี่ไงเหลือ50เลยเหรอตอนแรกเลย50เดี๋ยวสู้อีกรอบนึงแล้วกันเดี๋ยวทีนี้ผมจะลองจะไม่ลืมเอาดาวไปครับเมื่อกี้เอาดาวไปจังหวะมันเสียไปเกือบหมดนะฮะอันนี้เป็นอยากเล่นส่วนตัวแล้วไหนๆก็ผ่านมาแล้วถ้าเกิดผมสู้ประมาณ phase ที่ผมยังสู้กับไอ้ ไม่มันต้องหลัง3เด็กใช่ไหมแสดงว่ามันก็ต้องหลัง3เด็กแสดงว่าผมต้องเล่นก่อนสู้ไพเทล่าเว้ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวโอซิลัมเนี่ย ผมต้องสู้ความสมควรนะก็คือควรจะสู้ก่อนสู้ไพเทล่าเว้ยไม่งั้นอาวุธมันจะอัพได้เจ๋งขึ้นกว่านี้นะฮะ ตอนนี้อาวุธมันก็เจ๋งไปแล้ว แล้วก็มันเลยเขาเรียกว่าอะไร เลยมาตรฐานที่จะสู้กับโอซิลัมไปเยอะแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่แต่ว่าเท่าที่ดูใช่ไหมครับก็จะมี phase มีเป็นสองครึ่งแหละก็คือครึ่งแรกปกติครึ่ง2โหดใช่ไหมครับแล้วทีนี้ก็มีครึ่งแรกมีโจมตีด้วยเลเซอร์ phase เป็นชุดแรกนะครับ ก็โจมตีเลเซอร์แล้วก็ปล่อยลูกสมุนมันออกมานะครับเป็นตัววงกลมมีหนามอ่ะ เดี๋ยวเอาภาพ replay ให้ดูแล้วกันนะฮะก็คือวงกลมมีหนามแล้วก็ยิงเลเซอร์นะฮะสองอันแรกแล้วก็พอมา phase 2เนี่ยก็คือตรงน่าจะตรงตามที่เคยเป็นของคอนโซลเลยก็คือมีการยิงเลเซอร์สีม่วงนะครับแล้วก็ dash เนี่ยผมว่าน่าจะใช่ dash น่าจะถูกต้องแล้วก็ที่นี่ด้วยแล้วก็ มีไอ้นี่ด้วยมีไอ้ตัวที่เป็นเหมือนบูบแรง Demon Sachet Demon Sachet ผมเรียกอย่างนี้นะ Demon Sachet มันจะมาโจมตีใส่เราด้วยนะฮะแล้วก็ damage ก็ไม่ธรรมดาครับ damage ประมาณเกือบ100กว่าๆนะก็ถือว่าโหดนะถ้าโดนไปบ่อยๆก็แม่งไม่น่ารอดว่ะแต่เลเซอร์น่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่เลเซอร์ไม่ค่อยเจ็บแต่ dash มาหานี่เจ็บมากนะฮะ โอเคมาก็พูดถึงแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวสู้อีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ไม่ได้ใช้ buff ด้วยผมบอกเลยเมื่อกี้ยังไม่ได้ใช้ buff ลืมนะฮะแม่งนอกจากลืมเอาดาวเอา ไอ้ star มาเป็นตัว heal เนี่ย heal stat เราเนี่ย heal stamina เราเนี่ยก็ลืมที่จะกิน buff ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมจะทีนี้ผมจะ speedrun ละก็คือสู้ speedrun คือสู้จนกว่ามันจะตายให้ไวที่สุดนะฮะถ้าคือผมเชื่อว่าผมว่าทุกคนควรต้องไปลองเองเว้ยแล้วจะมี feel ว่ามันจะยากหรือมันง่ายขนาดไหนนะก็อยากให้ไปลองกันบนของคอนโซลวาเนียนะฮะไม่ซีดีกว่า เนโซ หรือโซไบเหรอ โอ้เลือดไม่ค่อยลดเท่าไหร่เลยต้องใช้ตัวนี้ โอเค ใช้ไปกี่วิวะเนี่ย น่าจะมีอัปเดตอะ ใช้ไป 52.22 วินาที ใช้ไปเวลาประมาณ 50 วินาทีนะครับ ก็เร็วอยู่นะ ไม่ถึงนาทีเลย เพราะว่าด้วยอาวุธที่มันโกงแหละครับผม พูดตรงๆนะครับแม่งอาวุธโกงแหละ โอเคมา เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราไป craft ของที่น่าจะใช้กับ Soul Blight ได้แล้วกันนะครับผม น่าจะมี recipe อะไรอีกเยอะแหละ มันมี ถ้าอิงตามตัวของ Soul of Blight เนี่ย มันจะ craft ชุดที่มันชื่อเป็นมังกรหรือสักอย่างนึง โอเค ชีวิตผมตลกแดกให้เลยครับ 555 55/55 นะครับผม โอเค ไปกลับบ้านนะ เดี๋ยวดูกันว่า Soul of Blight Accent ถูกไม่ถูกก็ขออภัยเหมือนเดิมนะฮะ นี่ครับอะไรได้บ้างวะนี่อ๋อต้องตัดซัดออกไป โอเคโอเคทำได้ประมาณโอ้หลายอย่างนะ ชุดผมเอ้ยน่าสนใจนะชุดน่าสนใจแต่ชุดน่าสนใจมากเลยชุด Movement Speed ครับอันนี้ว่าสาย dash อันเนี้ยชุด Dragon Mask นะฮะชุด Spectral ชุด Spectral แล้วก็ชุด Set Titan มีติดคีด้วยว่ะ อันนี้สายปืนนะครับ อันนี้สายปืนอ๋ออันนี้สี่อันนี้ก็เป็นสายสี่สายเลยก็คือเป็น tank magic แล้ว ranger แล้วก็ summoner โอเคสี่ชุดนี้ไว้ก่อน เรามาดูนี่ดีกว่าSparky Wing ปีกโอเค เดี๋ยวเป็นหนึ่งสิ่งที่ทำแน่นอน โอเคทิโซเนียคืออะไรเอ่ย Excalibur ผสมไอ้นี่ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เพราะเราไม่ได้เล่นสายดาบนะฮะโซโบกิริโซโบกิริเอาจากกันนี่ก็ ช่างมาเถอะ ไม่ได้ใช้เหมือนกันฮะ ก็รู้สึกคงไม่ได้มีอะไรพิเศษแหละ ก็คือ damage แรงกว่าปกติแหละ แล้วก็ Vulcan Repeater เนี่ยน่าสนใจอมอนเป็นทู Vulcan Bolt โอเค ให้กระสุนอะไรก็ได้เป็น Vulcan ซึ่งคืออะไรเดี๋ยวได้อาจจะได้ลอง เดี๋ยวได้ลองสองอย่างเนี่ยก็คือปีกแล้วก็ตัวของ Repeater แล้วก็เดี๋ยวเราจะเลือกสักชุดหนึ่งมาใส่นะฮะต้องใช้ Hallowed ตัวอัปเกรดโอเคจาก defense ละ25 18 13อ่ะ20 14 26ไม่ไปหนักเดี๋ยวนะ ต้องคำนวณก่อน13บวกเนี่ย13 18 25 13 18 13 18เป็น20 20 21 21บวก25เป็น40 46เดี๋ยวจำก่อน46แล้วก็20 เปลี่ยนเป็นชุด Dragon แล้วกันนะครับผม งั้นเดี๋ยวอัพเซต Dragon กันแล้วก็ซื้อปีกมาใช้นะฮะ เดี๋ยวจะลองดูก่อนว่าปีกโอเคไหมตอนนี้มดขึ้นหน้าจอสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวเอา Sparky Wing กับ Vulcan Repeater ก่อนแล้วกันนะSparkly LY แหมไอเจทีมีปัญหาครับตอนนี้ มาครับอย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวไปลองดูกันว่าจะเป็นยังไงครับอันแรกโอเคเอาครับได้ดีกว่าโทษทีขออภัยนะฮะ ทำแค่ repeater อีก2อ่ะ ดาบไม่น่าได้ใช้นะครับเราก็ขอ skip แล้วกันเผื่อไว้สำหรับคนที่อยากเล่น mod นี้ก็ไปหากันต่อนะครับว่ามันคืออะไรนะครับผมให้เป็นปริศนาต่อไปแล้วกันนะ <laughs> อยากให้ทุกคนได้ไปลองครับผมจริงๆก็คืออยากให้ทุกคนได้ลองทุก mod ที่ได้ลองจากบางคนที่อาจจะเล่นวานิลามาแล้วก็ได้มาดูคลิปนี้ก็อาจจะสนใจตัวของ mod ก็ได้นะผมก็แนะนำนะฮะแนะนำให้ไปลองเล่นกันเรื่อยๆให้ community ของ Terraria ได้อยู่กันอย่างยั่งยืนและต่อไปนะฮะโอเคผมใช้ repeater แล้วทีนี้อ่ะชุดละอยู่ที่ชุดรู้สึกของจะไม่พอปะ อ่ะอันแรก ชุดโอเคครับไม่พอเพราะว่าเรามี โซไม่พอนะครับเดี๋ยวเราไปซื้อก่อนผมบอกแล้วครับผมทุกอย่างเราจะใช้เงินแก้ปัญหานะครับ แต่ไม่ใช่กับครั้งนี้ครับผม <laughs> ชิบหายละแม่งไม่มี soul of fight soul of any drop นะฮะโอเคชิปแล้วครับผมเราอาจจะต้องได้ฟาร์มต่อแล้วกันฮะเอาเป็นว่าผมทดสอบไอ้นี้แล้วกันผมได้แค่ทดสอบไอ้ตัว repeater อย่างเดียวแล้วกันเพราะว่า repeater กับ wing เพราะว่าตอนนี้เราของไม่พอเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มหลังไมค์แล้วกันนะครับเดี๋ยวมาเอามารีวิวกันตอนหน้า ขอโปะไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอไปได้กัน มา ดูดิเป็นไงก็เปลี่ยนเป็นไอตัวของกระสุน Vulcan แบบ กำลังจะบอกว่าปกติแม่งไม่ปกติเลยนะ ยังไม่โดนสักดอกเลยกูเลยไม่ได้ลองเนี่ยว่าเอฟเฟกต์เป็นยังไง ก็เป็นระเบิดธรรมดาอันหนึ่งนะฮะแล้วก็ทีนี้ก็มาดูปีกกันว่าปีกทำอะไรได้นะฮะเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบความสูงกันนะฮะ ถึง4 layer นะครับผมเราลองดูกันว่าปีกจะเอาอยู่ไหม โอ้ เฉียโอเคโอเคผ่านเลย เปลี่ยนแน่นอนครับเราเปลี่ยนปีกนี้ละ แต่ว่าเดี๋ยวขอเอฟเฟกต์เดิมมันเป็นเอฟเฟกต์ที่เป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะฮะโอเค เอาเป็นว่าขอจบ episode นี้ไปก่อนแล้วกันนะผมโอเคแล้วเจอกันครับผมด้วยกันโฟงครับไป